ริชชี่ อรเณศอวดหน้าสดไร้เมคอัพในช่วงกักตัวอยู่บ้าน นาทีนี้ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักเธอคนนี้อย่างแน่นอนสำหรับนางเอกสาวหน้าหวานริชชี่ อรเณศ ดิคาบาเลส ที่ก่อนหน้านี้เธอเพิ่งผ่านพ้นดราม่าเปลี่ยนตัวนางเอกไปอย่างดุเดือด หลังจากที่จบประเด็นดราม่าเปลี่ยนตัวนางเอก และแม้ว่าจะมีกระแสดราม่าออกมา แต่เธอก็ได้กำลังใจจากบรรดาแฟนคลับไปไม่น้อยเลย เรียกได้ว่าฟ้าหลังฝนมักสวยงามเสมอเลยละจ้า ซึ่งล่าสุดสาวริชชี่ก็ได้ออกมาเผยภาพของตัวเอง ในวันที่ต้องกักตัวอยู่บ้าน เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยสาวริชชี่ได้เขียนข้อความใต้ภาพในอินสตาแกรมว่า It's better this way a little lonelier but better hashtag let's stay home บอกเลยว่าเป็นภาพหน้าสดที่ดูสวยสดใสสุดๆเลยละจ้า